อาสาพาสุขวันนี้จะพาทุกคนไปดูประโยชน์ของการสอนศิลปะ เพื่อเด็กที่บกพร่องทางการได้ยิน
ครูปอยสอนศิลปะที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์มาก็ ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีได้แล้วค่ะ สอนให้กับเด็กบกพร่องทางการได้ยินค่ะ ซึ่งสอนวิชาศิลปะเขาก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าเด็กบกพร่องทางการได้ยินนั้นใช้ ตาเป็น สำคัญ เพราะเขามองอะไรสวยงามเขาสามารถรับรู้ค่ะ แล้วก็เอามาถ่ายทอดได้นะคะค่ะ อย่างวันนี้ก็ทำ ปาติดทำเป็นเปเปอร์มาเช่เอาวัสดุที่ทิ้งแล้วกล่องกระดาษทิ้งแล้วเนี่ยนะคะ เอามาทำแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ได้ผ่อนคลายแล้วเขาได้รับโอกาสในการที่ได้ แสดงความสามารถทางด้านศิลปะค่ะ มีองค์องค์กรภายนอกที่ให้ความสนับสนุนเยอะแยะเลย อย่างเช่นกลุ่มจิตรกรน้อยค่ะ เขาก็จะมาเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นจิตรกรน้อยครั้งที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็มีจากคุณครูแล้วก็ที่สำคัญโรงเรียนมีโครงการสอนศิลปะทุกวันเสาร์ด้วยค่ะ วันเสาร์เนี่ยก็จะมีอาจารย์ ที่เข้ามาสอนศิลปะให้กับนักเรียน นักเรียนก็สนใจ อันนี้นักเรียนสนใจเองนะคะ นักเรียนอยากเรียนรู้ศิลปะเขาก็มาเรียนเองค่ะ แล้วก็เด็กก็จะได้สะสมความรู้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จนเขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานเป็นของตัวเองได้ แล้วก็นอกจากนั้นเด็กๆก็ได้ไปร่วมประกวดในเมื่อเร็วๆนี้ก็คืองานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนค่ะ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนน้องๆก็ได้เข้าร่วมจำนวน หก คนนะคะที่ประกวดแข่งศิลปะโอ้นานแล้วนะคะ หนูจำได้ว่าประมาณหนูเด็กๆเลยค่ะ สิบขวบมั้งคะ หนูก็ชอบวาดภาพแล้ว แล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ หนูก็วาดประเทศไทยในในอนาคตว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองเกษตร ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีหุ่นยนต์มาช่วยเกี่ยวข้าว แล้วก็พัฒนาการด้านการเกษตรก้าวไกลไปถึงจักรวาลค่ะ หนูนะคะ หนูก็คิดว่าหนูอยากพัฒนาตัวเองค่ะ เกี่ยวกับการวาดภาพ แล้วก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาใช้ในการวาดภาพค่ะ ทำไมหนูชอบวาดภาพ หนูชอบวาดภาพมานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตคุณครูสอนหนูหนูก็ชอบวาดภาพเลยค่ะ หนูจำเทคนิควิธีการวาดมาใช้ค่ะ หนูวาดภาพด้วยสีโปสเตอร์นะคะ ประเทศไทยของฉันมีอะไร หนูก็นำมาถ่ายทอดลงในภาพ เช่นมีชาวนาเป็นเอกลักษณ์ มีรถตุ๊กๆนะคะ มีพระ มียักษ์วัดแจ้ง แล้วก็ทุกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ไทยหนูก็ พยายามนำมาใส่ให้มากที่สุดค่ะ ภาพนี้หัวข้อเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งเป็น ปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็หนูก็วาดเกี่ยวกับความพอเพียงของคนในประเทศไทย ก็เช่นต้นข้าวทุ่งนาค่ะ แล้วก็มีฝนหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ แล้วก็มีการประหยัดการทำสวนค่ะ หนูก็เก็บประสบการณ์จากการไปดูนิทรรศการก็มีนะคะ หรือจากในโทรศัพท์หาในอินเทอร์เน็ต หนูก็หาบ่อยๆค่ะ แล้วก็นำมาใช้ในการวาดภาพค่ะ ก็ฝึกฝึกมาตลอดเลยค่ะ พัฒนาตัวเองมาตลอดจนกระทั่งโต ตอนนี้ก็อยู่ป หก แล้วค่ะ หนูวาดภาพที่แข่งประกวดนะคะ ในงานศิลปหัตถกรรม หนูวาดภาพเรื่องศาสตร์แห่งพระราชาค่ะ หนูชอบวาดภาพมากเลย โดยเฉพาะภาพการ์ตูน หนูฝึกฝึกฝึกดูในอินเทอร์เน็ต ดูในหนังสือการ์ตูนนะคะ ก็เอามาฝึกวาดอยู่เป็นประจำ ยากมั่งอะไรมั่ง หนูก็พยายามค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นศาสตร์พระราชาที่มอบให้กับคนไทยแล้วนะคะ เช่นการทำเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนานะคะ การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เลี้ยงไก่ การนำทฤษฎีมาใช้ค่ะ เวลาวาดภาพหนูจะมีความสุขนะคะ รู้สึกสนุกนะ เวลาเขียนก็มีความสุขมากค่ะ สวยดีค่ะ ในการสอนศิลปะให้กับเด็กๆนักเรียนที่นี่นะคะ ก็ที่สำคัญเลยก็คือสาธิตให้เขาเห็น เขาเห็นอย่างถามว่าเออครูทำไมต้องพาไปดูนู่นดูนี่มาเอาศิลปินมาสอน เขาเห็นค่ะพอเขาเห็นเขารับรู้ได้เลย เขาก็จะเอามาประยุกต์ เราก็คอยชี้แนะ ว่าเออเธอจะทำอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยเราก็คอยชี้แนะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องให้เขาฝึกทักษะเป็นประจำแล้วก็บ่อยๆ